สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เอามาร่วมพิธี ล้างป่าช้านะครับอยู่ที่ศรีราชาครับล้างป่าช้าครั้งที่สามนะครับ ของ พุทธสมาคม ครับ ผม ตอนนี้ก็เดินทางมาทางศูนย์ของผมก็เป็นเกาะที่สิบแปดนะครับเดินเต็ม กำลังสิออกเดินทางกันครับเดี๋ยวก็ รอติดตามครับชมเบิ่งนำกันครับ ครับตอนนี้ก็ นักแสวงบุญนะครับก็มาร่วมกันหลาย หม่องหลายบอนนะครับกำลัง กำลังสิเตรียมตัวเนาะ แล้วภาษาห่างจากนี่ประมาณห้าสิบกิโลครับผม แต่ก็รอติดตามเบิ่ง นะครับ
สืบครับสืบสืบ
ฮะ
สืบด้วยนี่
เกือบ ครับคนละครับเฮาเก้าเก้าสมเด็จครับผม ได้
อะไรนะพี่ ออกไปเลยเหรอ เฮ้ยตามรถพี่ป๋องไปเลย เหรอ
ผมจะพามาเบิ่งที่ล้างปราสาทครับผมอยู่ที่ศรีราชาครับผม เดี๋ยวขุดก็ เจอแล้วครับผมเป็น ดินก็ถือว่าขุดง่ายจักหน่อยครับปีนี้ ครับทีมงานเรา นักแสวงบุญ หลายๆท่าน
กาแฟแต้หลีฮะมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะแล้วก็ในทีมงาน
ร่วมด้วยช่วยกันครับผม
อ่าทีมงาน คนรักดี
ทางนี้จะเอาขึ้นแล้วครับ
นะครับ อ่าทีมงานอยู่ที่นี่ เชิญเลยฮะมีน้ำบริการมีกาแฟร้อนกาแฟเย็น อ้าว
บักจุกบ่ต้องบักจุก เอาหัวเลยตัวนี้
ไอไอไอศครีมครับไอศครีมร้อย
นะครับ เจอหัวแล้วครับขึ้นแล้ว
อ่าขึ้นแล้วนะครับหนึ่ง
จากแปดริ้ว
หนึ่ง
สมาคมสห
แท่งนะครับ
เทวธรรมแปดริ้วฮะ
มาแม่มาแม่
มามามา
ไอศครีม
อ่ะลงลงไปซอยกัน
อ่ามาแจกนะครับ
โอเคไว้ดิโอเค
เชิญครับ
ขุดขึ้นควาดขึ้น
ตะพวงไหมตะพวงไหม
อะไรอร่อยอ่ะ อร่อยทุกอัน มัน
ลูกเล็กลูกเล็กกันยังไง
เออ
ปูพาไปนะปูกระดาษไปนะกระดาษ
ปูปูตาปูกระดาษได้ไหมได้แล้วไหม
กะทิทุเรียนมะพร้าวไอศกรีม นะครับ จากสมาคมสหเทวธรรมแปดริ้วไอศกรีม เอาไอศกรีมมาที่นี่เมื่อเช้า ทีมนี้ก็เอาน้ำไปบริจาคที่สมาคมนะครับ
บ่พอบ่ขึ้นได้หรอวะ
มันต้องมีสาดอีกพื้นหนึ่งเด้เพราะว่าปูห้องตัวนี้แหละเฮาทำความสะอาดแล้วเฮาจังสิวางใส่ผ้า
วันเปิดก็มาจำหน้าได้ แปะหลีก็มา
เราซาดีฮะ
แมนแมนสาดบ่พอไปเอาสาดอีก
นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไป อ่าชุดนี้เสร็จแล้วเราจะไปที่วัดวังหิน นะครับเชิญฮะใครจะเอากาแฟร้อนบอกเอาแปะหลีเลย กาแฟเย็นก็เชิญฮะแปะหลีครับไอศกรีมก็
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ของแปดริ้ว นะครับเชิญครับ
เอาเนี่ยประเด็นเอาไปขึ้นใช้อ้ายไหม
สำหรับข้าวข้าวอาหาร
อ่ะลงไปเอาขึ้นเถอะ
สมาคม
เดี๋ยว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 
พักหนึ่งใกล้จะมาแล้ว
บ่เห็นบ่เห็นว่า เดี๋ยวลงไปอีก
ครับท่านนี่ก็ปูนะครับไปจะรับทองโยนทองเนาะ
คนผีโนอนคนผีโนอน ไปรู้ดอกว่าเจ้าเป็นไม่ยิ่งกูได้ ผมมาเจ้าคุณเด้อมื้อนี้ คอยถือเลขก็เด้อแรงหาคอยซื้อวะ
เออพอไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนี่ออกท่านนี่ก่อน
ครับมัน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเฮ้ไหมเฮ้บ่ฮอนี่เอ้ย อ่ะฮะติดข้างติดข้าง แล้วครับ กางโฮมกางโฮม
อยู่บนเขาอยู่บนเขาโอ้ยนี่ก่อนโอ้ยนี่ก่อน
กางโฮมก่อนกางโฮมก่อน
แยกออกแยกกระมังเอากระมังมาแยก
ครับ
กอกเอากระมังมา
ใส่ถุงซิปไว้พร้อมด้วย
มีสองอันน่ะเธอ
หัวหัวทางไหนทางพุ่นบ่ ตากับ เปื่อยไปแล้ว หัวหัวหัวแบะบ่น ครับผม
เรื่องไงครับ
พนางมากินได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ครับ
เอาผ่าก่อนเอาผ่าก่อนโอ้ดูงามเลยทอง
อืม
เป็นมันนี่ โอ้ผ่ากระโหลกเลย
ปลากระโหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาแล้วมีอีกวะ นี่ ที่แปลงออกจากขันไงลูก
เทปแปลงออกจากคันเนี่ย
เก็บกระดูกใส่บาดเก็บกระดูกแขนใส่ลูกกระดูกกระดูกนี่หมด เอาอีกเบอร์เตอร์แล้วมั้ง เอาไป
ครับพอได้มาแล้วก็มาทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะครับ
นี่ขัดกันแล้วก็ขัดกันประมาณนี้เลยนี่ฮะ บางคนก็ใส่ถุงมือบางคนก็ไม่ใส่ถุงมือนะครับผมก็ โอเคก็ถือว่าวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่เปียกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งครับผมวัดวังเย็นครับ ก็ไปอีกจุดหนึ่งวันนี้สองป่าช้านะครับวันนี้สองป่าช้า เมื่อวานก็หนึ่งป่าวันนี้ก็สองป่าฮะ สองป่าพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นอีกสองฮะ สองที่นะครับ
ครับ อันนี้มาด้วยกันสี่สี่ท่านนะครับ
นะครับ นี่ก็แล้วแล้วครับเขาก็จะมาเลี้ยงครับ
เพจสุคตินะครับได้
ประกอบร่างให้เรา จากที่เราทำความสะอาดแล้ว
ผ้าได้ดิบ
ก็ประกอบร่าง
นะครับผ้าได้ดิบมามอบให้ที่มูลนิธิ นะครับ ที่เมื่อวาน
เอาเอาเต็งไว้มันจังบ่ปลิว
ที่เดียวใช้นะครับขอบคุณมากนะครับห้าห้าพันผืนนี่ไง หรือพันห้าร้อยผืนนะ แล้วก็จะมาช่วยในงานล้างป่าช้านี้ตลอดนะครับผมว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งมีคนดูแลดูเพจนี้เป็นแสนสองแสนคนเลยครับเพจสุคตินะ
แย่นะเห็นนะ
สันหลังบ่คือสัน
ครับ ตามกันได้ครับเมื่อวานท่านก็มาตอนนี้ยังอยู่ในงานนะครับตอนนี้ช่วยงานอยู่ สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ติดตามในเพจใน เฟซบุ๊ก เพียวยังไทยศรีราศรีราชานะครับ ติดตามงานได้ตลอดนะครับ
ครับทางมันก็ขึ้นเรื่อยๆครับ
การออกป่าช้า การออกปฏิบัติงาน การดำเนินการ ของพิวยังไทยศรีราชาพิมพ์เข้าไปเลย เฟซบุ๊ก มีในเพจของพิวยังไทยศรีราชา ไม่ต้องไปถามใครแล้วโทรศัพท์มีทุก
ตอนนี้เขาก็จัดเลี้ยงครับผมเดี๋ยวเขาจะได้ต่อยอดทำบุญนะครับร่วมกันต่อยอดทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพื่อนนะครับ ต่อไป น้องจำนี่น่าจะเป็น บาดเจ็บ หัวกะโหลกครับกะโหลกมีรอยผ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกหลายชุดครับไปเต้นต่อ ชุดนี้จองเลยอีกคนนี้ มาครับต่อมา
บ่อยแล้ว
ห้าล้านแปดแสน
ห้าล้านครับ นะครับทุกคน
ครับแล้วก็เสี่ยงทาย
ขอให้ตีได้ไปห้าล้านทุกคนได้กลับไปห้าร้อยล้านนะครับนะ
สมาธินะครับจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์
การธูปเก่าเขามีเหลืออยู่ไหม
รักษาคุ้มครองสถานนี้นะ
การธูปเก่าเขามีเหลืออยู่ไหม
บ่บ่
การธูปเก่าเหลืออยู่ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่เหลือ
ไม่มี
การที่ยกรับไปแล้วมามาครับ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นะครับ
ล้าน
ครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ถอดหมวกครับถอดหมวกครับ
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้
ขยับออกข้างหน่อย
ไปสู่สุคติ
สาธุข้าขอตั้งจิตอุทิศผลแผ่กุศล
ในภพเบื้องหน้า
สาธุบิดามารดาครูอาจารย์และลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านท่านได้กุศลผลนี้และอุทิศส่วนกุศลผลนี้นะครับให้อธิ
ล้าง
ร่างนี้วิญญาณดวงวิญญาณหอยตีร่างนี้นะครับและทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในสุสานในโลกแห่งนี้นะครับได้รับผลกุศล
ให้ข้าพเจ้าและ
ให้ทุกท่านทุกคนอธิษฐานและอุทิศให้เธอนะครับนะ
มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ
ด้วยเทวบัญชาองค์เทวอาจารย์องค์หอยหุงเสโจงคอยเสียซื้อ
อย่าได้เกิดมี
และเทวาอาจารย์ทุกพระองค์นะครับและและสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปโดยเฉพาะวันนี้นะครับมาน้องๆมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องๆกู้ภัยนะครับได้นะครับทำการนะครับจัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติในครั้งนี้นะวันนี้นะครับบัดนี้นะครับที่น้องๆนะครับกู้ภัยนะครับสาธุชนทุกท่านนะครับจากร้อยเอ็ดก็ดีจากกาฬสินธุ์ก็ดีจากทุกทั่วสารทิศก็ดีนะครับได้นำอธิษฐานของท่านขึ้นมาจากที่พำนักพักพิงชั่วคราวนั้นแล้วนี้แล้วนะครับนะครับบัดนี้ร่างของท่านนะครับจะครบถ้วนสมบูรณ์ประการใดหรือไม่นะครับเราขอสอบถามนะครับหากวันนี้อธิษฐานของท่านขึ้นมาครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ดีแล้วนะครับการเสี่ยงทายป่วยต้องหงายออกมาหนึ่งอันคว่ำหนึ่งอันแบบนี้หากยังไม่ครบขาดตกบกพร่องหรือขาดชิ้นส่วนสิ่งหนึ่งใดไปนะครับตัวย่อมาหงายสองอันหรือคว่ำสองอันแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับหอยถีนะครับณบัดนี้องค์หอยองค์เซโจรอนำพา
บุญนี้
และละดวงวิญญาณของท่านนะครับ
ให้ข้าพเจ้าพร้อม
พิธีเพื่อไปฟังเทศน์ฟังธรรมบำเพ็ญ
ครอบครัว
กุศลนะครับวันนี้นะครับไปง่ายๆมาง่ายๆนะครับกลับง่ายๆนะครับไม่หลอกไม่หยอกและไม่เล่นไม่ดื้อนะครับที่สำคัญนะครับไปง่ายๆนะครับ ยังไม่ครบเลยฮะ
ครับ
ตรงไหนอีกครับ
เบิ่งในผ้า
มีตรงไหนอีก
ใช่
ห่อผ้าเขาอยู่ไหน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ห่อผ้าไม่ต้องเอาทิ้งลงหลุมนะครับไว้ด้านบนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มีเก็บนะครับนะครับ เออดูห่อผ้าเลยห่อผ้าขึ้นมาครับ
เป็นอย่างนั้นมันยาดอก
ห่อผ้าได้ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเอาพับไว้ด้านบนนะครับห่อไว้ด้านบนเอาวางตรงนี้เลยฮะ นะครับนะครับดูในเสื้อ มือไปหา ดูในเสื้อฮะ
โอ้ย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 
อันนี้ห่อกันดูดูในเสื้อฮะ
เดี๋ยวพร้อมกันจะไปพร้อมกันครับ
เอามาใส่เลยเอามาใส่เลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาใส่ เอามาใส่
เอาน้ำเต้าหู้มาฮะอยู่ที่โต๊ะนี้
เอามาใส่เลย
ตอนนี้กระดูกเพิ่นทันละ
นะครับท่านใดที่จะเอาน้ำ
เอามาใส่เอามาใส่เออเอามาใส่มัน
ครบครับ
อ่ะ เอาตอนนี้มีมีมีร้อยเอ็ดมีตัวตัวเกรงฮะตัวเกรงฮะ มีนักเต้นตัวเกรงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราพบกัน
และเราตรวจได้นำพาขึ้นมาแล้วฮะ ตกสาบตกบกพร่องประการใดนะครับก็ขออภัยนะครับณที่นี้บางส่วนที่ย่อยสลายหายไปตามกาลเวลาบางชิ้นแล้วก็ขอให้อภัยนะครับ
อีกชุดหนึ่งเราพบกันมาพบกันเลยฮะ มาด้านหน้าเลยน้องมาด้านหน้าเลย
วันนี้ไปง่าย ๆนะครับมาขึ้นมาแล้วนะครับ
มาต่อแถวมาครับต่อแถวมาพร้อมยังพร้อมแล้วไปเอ้าโห
ร้องทำไมนักหนาเอาเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่งแล้ว มา
ยโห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 ย
เอาดีๆแล้ว พ่อไอตีนะครับโจ้รออยู่นะครับเสื้อผ้าเพิ่มมาแล้วนะเดี๋ยวแต่งตัว
เอา
หล่อๆอ่าป้ายชื่อเขียนว่าชายใช่ไหมครับ
ขอเสียงร้อยเอ็ดหน่อยเร็ว
ครับผม
โอ้
ป้ายชื่อเขียนว่าชายใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
นะครับหน้าติดขอตีนะครับ
ยโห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 ย
อาอากงล่างนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวแต่งตัวหล่อๆนะครับ
ใช่
ฟังพระเทศน์ฟังธรรมนะครับวันนี้ไปง่ายๆนะครับ
โอ้โหเงียบเชียบเลยใช่
ทีเดียวนะครับจบนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เฮงเฮงเฮง
ห่วงอะเพิ่นห่วงหยัง
ห่วงยังห่วงยัง
รวยรวยรวย
ยังอีกเพิ่นห่วงอยู่บ่
โอ้ ยโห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 ย
ผ่าผ่าห่อดี
ขอเสียงศรีราชาหน่อยเร็ว
เออ
ขอเสียง
บ่แม่น
ไม่อยากสูบบ่ไม่สูบไม่อยากสูบอ่ะ
ศรีราชา
เพิ่นห่วงอะไรเพิ่นไม่ยอมไปครับ
เอ้
ศรีราชา
เอ้
ร้อยเอ็ด
เอ้
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง เฮงเฮงเฮง
รวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮง
รวยรวยรวย
อันนี้ที่ไหนที่ไหน
อาจีสิบเกาะพนัสนิคมเอาน้ำถั่วเหลือง
บางแสนก็มานะฮะ
มาบริการนะ
ขอเสียงศรีราชาหน่อยเร็ว
ผมมากันหมดแล้วไม่รู้จะไปรื้อหาตรงไหนแล้วนะครับมาไปง่ายมาง่ายภาษาสาธุชนพี่ๆน้องๆรออยู่
ร้อยเอ็ด บางแสน
อากาศร้อนมากนะครับ วันนี้เพื่อนๆไปแต่งตัวอาบน้ำรอหมดแล้วนะครับ ไม่ช้าไม่ได้แล้วนะครับต้องรีบไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โจ้รออยู่
โยโยโย
เฮงเฮงเฮง
รวยรวยรวย
ตรงนั้นอะไรครับนั่นน่ะ
รวยรวยรวย
เอามายกมาเอามาทีเดียวมาเออมายกมา
เฮงเฮงเฮงใครอยากเป็นเศรษฐี
ผมให้ดูหน่อยสิ
ใครอยากมีที่ดิน
ไม่ไม่ไปเอาจริงๆเลยเหรอ
ใครอยากรวยทรัพย์สิน
ไม่ไปผมปัดกลับแล้วนะมา
นี่อ่ะ
ร้อนไม่ร้อน
เต็มเลยอ่ะ
เหนื่อยไม่เหนื่อย หิวไม่หิว
นะฮะโอเคนะฮะ
ขอเสียงคนจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหน่อยแล้ว
สอบถามนะครับด้วยบารมีองค์โจ้องค์เทวาจารย์นะครับได้โปรดนำพาดวงวิญญาณร่างนี้นะครับชายร่างนี้นะครับกลับขึ้นสู่นะครับ
เฮ้ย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 
นะครับสุคติภูมินะครับสุคติภพนะครับสุภูมิสัมปรายภพนะครับนะครับ ขอนำพาดวงวิญญาณ
เจอแล้วลูกเหียนเจอกาฬสินธุ์ฮะกาฬสินธุ์ไงแพ้ลูกเหียนนะเฮ้อ
ดวงนี้ท่านไปด้วยเถิน
มีอย่างนี้ในผูก
เฮ้อเจ้า
มันมีอะไรของเขาอีกเนาะ
โอ้ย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 
เดี๋ยวนะพี่นะใจเย็นมันสี่ครั้งแล้วไม่เคยปวดเกินสามครั้งสองครั้งเลยวะ
มีมะนาว
มันต้องมีสักชิ้นหนึ่งนะลองดูนะฮะผมว่านะเนี่ย ไปหน่อยไปเล็กตรงนี้อืม มันต้องมีสักชิ้นหนึ่งเนี่ยทุกทีเลยเวลาเจออย่างนี้นะติดชิ้นติดชิ้นอยู่เรื่อยเนี่ย
ภาพนี้จะต้องออก TikTok นะฮะ
อันนี้อิหยังครับในห่อนี่
อันนี้ยัด
ไม่ต้อง
ขอเสียง
ยัดหัว
ผ่าศาสตร์บ่
คนร้อยเอ็ดหน่อยเร็ว บางแสน
อืมก็หมดเลยเดี๋ยว
บางอ่ะไม่มีคนเดียว สองคน
เอามา
เอาขอเสียงคนขอนแก่นหน่อยเร็ว
โอเคครับอ่ะสามรอบสี่รอบแล้วนะของไอตีนะครับวันนี้นะนะฮะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับผมเนาะทุกคนทำงานนะวันนี้นะเห็นใจหน่อยนะครับวันนี้ไปง่ายๆนะอธิทายชายท่านนี้นะองค์
ฟันฟันฟันเป็นหลุดบ่
ครับไม่เป็นไรฮะนะเอาไว้งั้นนะครับนะนะ องค์โจรออยู่นะครับ นะครับ ที่ส่วนกุศลให้วันนี้ทำบุญให้นะครับพระเทศฟังเทศฟังธรรมวันนี้ก็ไปง่ายๆทีเดียวนะครับจบนะ เต็งโกย
สาธุ
เป็นชายนะครับนะ
ใช่
อันนี้ต่อไปแค่หลังตีนี่ต่อไปแค่หลังต่อแค่นี้แค่แค่ลูกที่ทองที่ซาผอหมอที่แค่ ต่อทอแค่ต่อต่อตีทอนี่ต่อปีนี่ต่อซับปีนี่ต่อไปแค่หลังตีอ๋อนี่ต่อไปแค่หลัง
หน่อยข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
เอาแต่งตัวหล่อๆนะครับวันนี้คุณฝัง
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้
ท่านไปนะครับนะฮะไปเกิดไป สู่ภพภูมิที่ดีนะครับวันนี้นะลำบากมานานแล้วนะครับ
ในภพเบื้องหน้า
สาธุกับทุกท่าน
ขอเดชะบุญทานการกุศล
นะครับให้มีความเจริญในธรรมนะครับ
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน
นะครับที่สำคัญเฮงๆรวยๆร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน
เก็บศพไร้ญาติ
สาธุ
สาธุ
ช้าในครั้งนี้
โอ้ย
ทานบารมี ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
โอ้ย
อันตรายทั้งหลาย
โอ้ย
อย่าได้เกิดมี ขอผลแห่งบุญนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งนิพพานณปัจโยโหตุ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาโหสิกรรม แด่เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร พูดผีปีศาจ อมนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อหน้าและรับหลัง ตั้งใจไม่ตั้งใจ จากอดีตจน
โอเคครับผมตอนนี้เขาก็โกยเขาแล้วเรียบร้อยแล้วแห่ครับแห่เพิ่นไป
ไปเนี่ย
พาไปเบิ่งบรรยากาศ ครับ เราจะมาแห่กัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้น
ใช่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  อามาครับต่อมาขอเสียงอโศกสมเด็จหน่อยเร็ว อันนี้จากสมเด็จกาฬสินธุ์นะ โอ้ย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  ขอเสียงคนกาฬสินธุ์หน่อยเร็ว ขอเสียงอโศกสมเด็จกาฬสินธุ์หน่อยเร็ว โอ้ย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  เอาขอเสียงคนโสดหน่อย